โอ้ โอ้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 ละนอบ่ได้ฮัก แต่ใจอ้ายมันคิดฮอดเจ้าหลายเดล่ะคิดฮอดแฮงยามกินเหล้า คิดฮอดเจ้ายามอ้ายเมา คือมาถึงเฮาสิเลิกกันแล้ว คอร์ดอะไรวะ <laughs> ถึงเฮาสิเลิกกันแล้ว หนูบ่รู้จักคอร์ด สวัสดีทุกคนนะคะ ฉลองเงินอบต300กับข้าวปุ้น2 โลมาเด้อน้องเบล โอ้ คือคักแท้ คือคักแท้ค่ะ น้องเบลสวยมาก ขอบคุณค่ะทุกคน เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนูจะไปเบิ่งฟุตบอลนะคะ น้องมีผัวแล้วหน่อยพะนะ คุณพี่เพนนะคะ คุณพี่เพน <laughs> เบิ่งนำแหน่ บอกอ้ายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว ฮักปานดวงแก้ว แพงปานตาน้องสิทำใจ ให้อ้ายไปซา ซา ซา <laughs> หนูบ่รู้จักคอร์ดแหม หนูบ่รู้จักคอร์ดเพลงแหม มาเอิ้นถึกใจแท้ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ไม่ใช่วันวาเลนไทน์ก็มอบให้กันได้นะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญ พี่ขวัญ พี่ขวัญ1008นะคะป๊าดคือหลายแท้ <laughs> สวัสดีพี่ก๊อตนะคะ คุณพี่ก๊อตจินะคะ วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียว <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่จอย ขอบคุณตุ๊กตาหมีจากคุณพีนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะทุกคน สมศักดิ์เตะบอลเพื่อน โอ้ย โตกะอย่าหาเอิ้นชื่อแท้เฮาให้ประชาชนได้รับรู้เลยเพื่อน อุตส่าห์เฮาปกปิดความลับมาตั้งโดน คนก็เลยสิฮู้ว่าเฮาชื่อสมศักดิ์ <laughs> ขอบคุณไอศครีมนะคะ ขอเพลงเนื้อคู่หน่อยครับ อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย ขอมาจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่ อยากสิขอเจ้ามาเป็นคู่ครอง อยากสิขอเจ้ามาสูนคิงน้องลา เพียงสบตาโลกก็กลายเป็นสีชมพู เฮาสองครองคู่กันนานนะ เฮาสองคนจะควงแขนกันไป ให้อยู่จนเฒ่าจนแก่ ให้เป็นปู่ย่าตายาย จะดูแลกันเรื่อยไป เพราะเฮาสองคนเป็นพี่น้องกัน <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่ก๊อตด้วยนะคะ ติดตามน้องเบลมา30 ปีแล้วครับ โอ้ย เป็นเกียรติอย่างหลายค่ะ อ้ายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ <laughs> เพลงนี้ร้องคู่ใครนะ รอฟังนะคะทุกคนว่าเวอร์ชั่นนี้จะร้องคู่กับใครนะคะ จะเป็นเวอร์ชั่นที่ กุ๊กกิ๊กขนาดไหน <laughs> เราไม่อยากสปอยเยอะ เราไม่อยากสปอยเยอะ เราต้องรอให้ทุกคนแบบดูรับชมพร้อมกัน สวัสดีพี่วิวนะคะ ไปหาอาบน้ำ โอ้ย คนถามนั่นอาบไปคะ เออ คนบอกนั่นอาบไป สะออนเสียงม่วนขอบคุณค่ะ ขอเพลงฮักแน่จ้า บ่ <laughs> เจ้าผู้งามมวยปันแต้ม อ้ายขอแนมแน่จากวาง ซอยชุบใจที่เพพัง <laughs> หนูไม่รู้จักคอร์ดเพลงอ่ะทุกคน แต่ถ่ายหนูลองสูตรหนูลองได้อยู่เด้ ร้องเพลงให้ลำเพลินหนึ่งเพลง <laughs> เพลงอะไรอ่ะ ขอเพลงอย่าเฝ้าได้บ่นะจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ เพิ่งออกจากบีโก้เมื่อกี้เอง น้องเบลน่ารัก คนหยังตาฮักค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการแจ้งเตือนจึงทำให้มีน้ำตา ดึงความทรงจำคืนมา แต่บ่อาจพาเจ้าคืนมาได้ เลิกกับพี่เวียแล้วเหรอครับน้องเบล โอ้ย ทุกคนนะ หนูคือสิบ่มีวาสนาปานนั้นหรอกค่ะ น้องเบลน่ารัก ขอบคุณค่ะ ขอเพลงชอบที่เธอเป็นเธอ FC น้องเบลตลอดกาลครับ ขอบคุณค่ะพี่ทิว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นดังดอกไม้ กลิ่นหอมยั่วใจ คอยล่อแมลงตัวใดบินหลงเข้าไป ไม่อาจถอน ก่อนนอนคืนนี้ หน้าเหมือนแฟนเก่าพี่เลย อุ๊ย จริงเหรอคะ จะมีวาสนาได้เป็นแฟนใหม่ไหมคะ <laughs> อีกฝั่งของพระจันทร์ <laughs> ทุกคนอย่าพูดคำนี้ หนูรู้สึกบ้าจี้กับคำนี้มากเลยนะทุกคน หนูไม่รู้หนูเป็นอะไรเหมือนกัน แต่หนู มันคือสิ่งเร้าของหนูอ่ะ มันคือสิ่งเร้าของหนูคือแบบอีกฝั่งของพระจันทร์อ่ะ มันแต่อยากหัวแหม ขอเพลงฮัก เพลงฮักบ่ เจ้าผู้งามมวยปันแต้ม <laughs> อายขอแนมนะจ๊ะ หนูบอกว่าทุกคนอย่าพูดคำว่าอีกฝั่งของพระจันทร์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ จากพี่สาวคนสวยด้วยค่ะ พี่สุรวีวันคนสวย <laughs> ตาลาย ขอบคุณพี่ระวีวันคนสวยนะคะ <laughs> ทุกคนอย่าพูดคำว่าอีกฝั่งของพระจันทร์นะ <laughs> อย่าพูด อีกฝั่งของพระจันทร์ <laughs> สวัสดีพี่เรนะคะ คอยสิหัวตาม <laughs> เอาก็อีกฝั่งของพระจันทร์เนาะ <laughs> เป็นผู้ชายทรงโจรแต่อ้ายมาปล้นจริงจังบ่ได้ปล้นตังอ้ายมาปล้นใจ เพลงรำวงไตหน่อยครับ มันร้องว่ายังไงทุกคนหนูไม่รู้จักเนื้อเพลง ขอเพลงฉันยังอยู่หน่อยค่ะ ฉันยังอยู่ แต่แปลก ใจจริงไม่รู้ทำไม แต่แปลกใจจริงไม่รู้ทำไม หนูไม่รู้ว่ามันคอร์ดอะไรบ้าง ทุกคนแบตหนูเหลือ 20% นะคะ แบตหนูเหลือ 20% ชอบที่เธอเป็นเธอ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ หนาวบ่ล่ะ ขอบคุณ ขอบคุณอมยิ้มนะคะ FC กระบี่ขอบคุณค่ะ ขอชุดล่างใจครับ ขอเพลงถ้าเพลงนี้ผ่านไป การที่เราต้องคิดถึงใคร สักคนที่จากไป ต้องเจอกับตัวแล้วจะเข้าใจ กับอาการที่เรียกว่าทรมาน ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน คิดถึงวันที่เรารักกัน ก่อนกาลปาวสานเพียงอยากจะคืนรักเราสมานยิ่งโศกอุราและทรมานนางโอดครวญไปไล่เธอและฉัน เทียบได้มีปานทุกชั่วกันดับสูญ คิดถึงกายสัมผัส สวัสดีค่ะ รีวิวดอกกุหลาบแดงนะครับ <laughs> ดอกกุหลาบแดงเนี่ย การที่เราสิให้ไผสักคนหนึ่งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แบบแทนใจของเราเลยเดะ เราบ่ได้ให้ไผง่ายๆเดะกุหลาบแดงอะ จริงๆ เนี่ย คือจั่งซุมเอื้อย ซุมอ้ายส่งมาให้หนูเนี่ย คือแบบทุกคนรักหนู หนูก็รักทุกคนนะคะ รักทุกคนเลยที่คอยเป็นกำลังใจให้กัน <laughs> อะไรพี่ก๊อต <laughs> กำลังสิซึ้งแหม อย่าฝ่าแซว กำลังสิซึ้ง เติมแป๊บ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเบบี สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน เจ้าคือได้ช่อใหญ่แท้ <laughs> ทุกคนอย่าแซว น่าฮักอีหลีขอบคุณค่ะ ป๊าป๊าก็รัก รักทุกคนค่ะ รักทุกคนที่มอบให้กันนะ สิร้องบ่ร้อง ร้องมาเดี๋ยวนี้ <laughs> อุ๊ย ขอสามท่าหน่อยจ้า ขายก้อยคอยอาย อยู่เพิงนัดใจข้างปั๊มน้ำมัน <laughs> ขอบคุณตุ๊กตาหมีแพนด้านะคะ อุ๊ย น่ารักจังเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มั่งให้แน่จ้า คือสิมั่งเดึกแท้ค่ะ เดึกแล้วเด้ เพลงจากกิจตัวเพลงนี้ สวัสดีจ้า มีรถแห่ไหม เบลไม่ได้มีรถแห่นะคะ ขอบคุณยาดมนะคะ โอ้ คือรู้ใจข่อยแท้ โอ้ ขอบคุณไมค์ทองคำค่ะ อยากมีสิทธิ์ห่วงมาเห็นเธอควงคนอื่น <laughs> เจ็บช้ำกล้ำกลืน ต้องนอนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ พี่จักริดเข้าป่าหรอ ทำไมไม่ชวนน้องเลย ทำไมไปแบบเงียบๆ <laughs> รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจ <laughs> รีวิว รีวิวแข้วแหน่เอื้อย เอา แข้วก็สิไว้หย่ำแนวกินซั้นตั่ว รีวิวอะไรทุกคน แข้วห่าง พี่เบลชื่อ